มันคือสิ่งที่คนที่มีคอมพิวเตอร์ใช้ก็ต้องเจอ ไม่ช้าก็เร็ว มันคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่แค่รู้สึกว่าข้อเสียมันจะเยอะไป มันคือจอฟ้า ใช่ จอฟ้า มันดู มัน มัน มันดูไม่มีอะไรเลยนะ แต่แบบมัน มันเหมือนมันมาเตือนอะแต่ แต่บางครั้งเวลาที่มันเตือนมันก็จะแบบว่าเตือนในฉากสำคัญ เช่น นั่งเล่นเกมอะหรืออะไรสักอย่างอะเวลาทำอะไรอยู่อะแล้วแบบอยู่มันขึ้นมา หรือแม้กระทั่งตอนอัดอยู่ตอนนี้ไม่สามารถขึ้นมาได้ทุกเมื่อ หัวเสียจัดแบบโดยเฉพาะเมื่อวานวันที่หกสิงหา คือคือมันมันจอฟ้าสามรอบ คือคือเข้าใจแหละว่าใกล้จะไปแล้ว แต่ทนอยู่ได้กันก่อนได้ไหม คือไม่รู้หรอกว่าอะไรมันเสีย มันเสียที่ Windows หรือมันเสียที่แรมมันน้อย แต่ถ้าให้เดาคงจะเป็นที่แรมน้อย มันเลยมันเลยมีปัญหา มันเลยขึ้น แต่แบบอยู่กันก่อนได้ไหม คือไม่มีตังค์จะซื้อแล้วอะจากใจคนที่ไม่ได้ทำงานอะขอแล้วนะ แต่มันมันหนีไม่ได้จริงๆนะ ต่อให้มันจะซื้อใหม่หรืออะไรถ้ามันนึกจะเป็นมันก็เป็นอ่ะ ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าคอมกูแย่แล้วอะแค่นั้นแหละไม่มีอะไร เรื่องมีแค่นี้แหละ สั้นๆ พอแล้วสั้นจริง ซึ่งสภาพเมื่อวานก็แบบประมาณนี้ คือกูอยากจะทำอย่างนั้นมากอะแต่แบบทำไม่ได้อะเธอทำว่าไม่มีคอมใช้อะ <laughs> ก็เลยเออในหัวมันได้แค่คิดอย่างนั้นนะเรื่องก็ประมาณนี้แหละวันเนี้ยเออดีละช่วงนี้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์ด้วยมันคอนเทนต์มันเข้าหาตัวจัดเดี๋ยวก็มาเจอกัน ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกคนนะครับ แล้วก็สำหรับการติดตามทุกท่าน เอ่อฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วย เพราะตอนนี้คอมแม่งจอฟ้าละ โอเคก็ครับไปละวันนี้ บ๊ายบาย